เฮ้ฉันคงไม่ต้องบอกพวกเธอหรอกมั้งว่าการบุกเข้าโรงเรียนกลางดึกมันอันตรายแค่ไหน จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีกฎข้อนี้นี่นะอีกอย่างเธอก็มาอยู่โรงเรียนตอนกลางดึกเหมือนกันไม่ใช่หรอ เออ ฉันก็มีเหตุผลของฉันนี่นะนึกข้ออ้างได้แค่นี้เองเหรอ หุบปากไม่ต้องพูดเรื่องมากอยู่โรงเรียนกลางดึกกันแล้ว พวกเธอไม่หนีพ้นเรื่องแอบคบกันในวัยเรียนแน่ <laughs> เด็กของโรงเรียนอันดับสองในช่วงหนังก็เป็นแบบนี้เองเหรอคิดเองไม่เป็นได้แต่ทำตามกฎของโรงเรียนพวกสมาคมนักเรียนก็เหมือนลูกน้องของพวกอาจารย์หน้าที่ของสมาคมนักเรียนคือต้องตามล้างตามเช็ดเอกสารของโรงเรียนสินะ ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้วประธานทรงรี่ประธานสมาคมนักเรียนกำลังทำงานเพื่อขยายอำนาจของสมาคมเป้าหมายของเธอก็คือการแทนที่พวกอาจารย์และการเป็นสมาคมนักเรียนที่แท้จริงที่จัดกิจวัตรประจำวันของโรงเรียนในอนาคตหนทางแห่งแสงสว่างตัวเรื่องของชงรีก็คือ ตามจับพวกที่มีความรักในวัยเรียน ครูและผู้ปกครองชอบโทษเด็กพวกนี้อยู่แล้วดังนั้นถ้าจับพวกที่มีความรักกันได้ เธอจะทำอย่างนั้นจริงๆหรอ แน่นอนอยู่แล้ว ปกติเธอก็ดีกับเราและเพื่อนๆมาตลอดทุกคนน่ะก็แค่อยากจะใช้ชีวิตวัยรุ่นเท่านั้นเองอีกอย่างเราคบกันก็ไม่ได้ส่งผลกับการเรียนนี่เราช่วยเหลือกันให้ดีขึ้นต่างหากเธอจะรายงานเรื่องพวกเราจริงๆหรอเธอจะหักหลังเพื่อนจริงๆหรอฉันจำเป็นต้องทำทำไมล่ะ อ๋อทำไม เย่อหยิ่ง พวกเธอก็แต่นึกถึงตัวเองพออยากมีความรักไม่นึกถึงคนอื่นที่เขาไม่มีแฟนบ้างเลย เขาต้องทนดูพวกเธอสวีทกันทุกวันต้องทำเพื่อปกป้องเพื่อนที่ไม่อยากมีความรัก ไม่ต้องมาพูดจาไร้สาระโอ๊ย ประธานนักเรียนที่เธอพูดถึงน่ะมันเรื่องโกหกทั้งเพ ซายุริทำไมต้องลงไม้ลงมือกันขนาดนี้ด้วยเนี่ยซายุริ ฉันชื่อคุงโจซายุริฉันเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนและเลขาของสมาคมนักเรียนน่ะขอโทษนะประธานจอมซื่อบื้อของเราไปรบกวนพวกเธอน่ะ วันวันเสี่ยวหรีเอาแต่บอกว่าธุระของสมาคมมีแต่ซายุริเป็นคนจัดการพวกเธอไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรขอบคุณนะซายุริ อืมน่ารักจังโอ้ยถ้าไม่มีอะไรแล้วก็รีบกลับไปเถอะ โอ้เธอไม่เป็นอะไรจริงๆหรอประธานสมาคม เพื่อไว้หน้าซายูริครั้งนี้ฉันจะปล่อยพวกเธอไปถ้างั้นเราไปก่อนนะขอบคุณมากระวังตัวด้วยนะ ฝ่ายปกครองของโรงเรียนไม่โง่เหมือนสมาคมนะเกรงว่าพวกเขาจะรู้เรื่องของพวกเธออยู่แล้วนะสิจะบอกว่าฉันโง่เหรอ กลัวว่าจากนี้ไม่นานโรงเรียนจะรายงานตระกูลเชียร์แน่พวกเธอต้องรีบไปเตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะ ฝ่ายผู้ปกครองของโรงเรียนไม่โง่เหมือนสมาคมหรอกนะกลัวว่าอีกไม่นานกลัวว่าฝ่ายปกครองจะรายงานตระกูลเชียร์ พวกเธอต้องรีบเตรียมตัวกันแล้วนะ ติดหนันกงสวีฮัลโหลหนันกงสวี วันนี้สมาคมนักเรียนบอกว่ารายงานเรื่องฉันกับเหยียดหญิงฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลยฉันจะ อ๋อถึงฉันจะรู้แต่ฉันก็ไม่กล้าบอกนายหรอกฉันมาน่ะแค่หมอดูฉันตามนี่นะฮะ โธ่ท่านอาจารย์หนานกงท่านอาจารย์หนานกงสวีผู้ยิ่งใหญ่บอกข้ามาเถอะว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นอืมทำตัวดีนี่นะฉันจะบอกใบ้ให้ก็ได้ ถ้าไม่กล้าจะพับโต๊ะก็คงหมดสิทธิ์ที่จะต่อรองอะไรได้ถ้าพับโต๊ะไม่ได้ก็ไม่มีโอกาสจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข วันต่อมาถ้า วันนี้เหยียดหญิงไม่มาโรงเรียนรู้สึกไม่ดีเลย ฮัลโหลอย่าซุนหัวทำไมวันนี้เหยียดหญิงอ่ะไม่มาโรงเรียนล่ะฮะทำไมวันนี้ฉันต้องบอกนายด้วย เพราะนายเอาแต่ติดตามเธอเธอเลยยิ่งทำตัวแปลกๆขึ้นทุกวันไงแปลกยังไง ปกติพี่เหยียดหญิงเป็นคนสวยที่อบอุ่นแต่หลังจากคบกับนายเธอมีความสุขทุกครั้งที่พูดถึงนายแถมอยู่ๆก็ยิ้มออกมาเธอเอาแต่พูดถึงนายและไม่ยอมไปดูหนังกับฉันหึงหรือเปล่าเนี่ยพวกพวก มีความสุขพอหรือยังอืม ถ้าอย่างนั้นก็รีบบอกมา ว่าทำไมเหยียดหญิงอ่ะถึงไม่มาโรงเรียนล่ะ เมื่อคืนฉันได้ยินเหยียดหญิงโทรมาหาน้าฉันวันนี้รู้สึกไม่สบายเลยลาหน้าแต่เมื่อวานยังดีๆอยู่เลย คุณน้าเป็นคนทะเยอทะยานเธอเห็นแม่ฉันน่ะเป็นคู่แข่งมาตั้งแต่เด็กเธอเลยเข้มงวดกับเหยียดหญิงมากๆ เธอทำอะไรตรงไปตรงมาไม่เคยนึกถึงความรู้สึกคนอื่นเหยียดหญิงได้แต่อดทนอย่างน่าสงสารเหยียดหญิง ถ้าไม่กล้าจะพับโต๊ะคงหมดสิทธิ์ที่จะต่อรองอะไรได้ถ้าพับโต๊ะไม่ได้ก็ไม่มีโอกาสจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ซุนหัวพาฉันไปบ้านเธอหน่อยสิ นายไปตอนนี้จะทำอะไรได้นายก็แค่เด็กมัธยมปลายคนนึงจะไปต่อรองอะไรคุณน้าได้ฉันมีวิธี แค่พาฉันไปก็พอต่อให้จะเป็นหมาป่าก็จะมีเขี้ยวสักแค่ไหนกันเชียว กลับมาแล้ว ยินดีต้อนรับกลับบ้านค่ะคุณหนูนี่ย่าอายุ เอิมคนนี้คือ เพื่อนที่โรงเรียนอยากจะมาเยี่ยมเยียนหญิงข้าไม่ต้องเกรงใจเขาหรอก <coughs> เข้าใจแล้ว ฉันกับคุณนะไม่เข้าคอกันน่าฉันไปรอข้างนอกนะอืม ชิชิมองอะไรมีเมมโมรี่จริงๆคุณหนูบอกว่าไม่ต้องเกรงใจคุณถ้าอย่างนั้นน่ะก็ตามมา เลิกมองรถมอไซค์ของคุณหนูเหยียดหญิงด้วยสายตาทุเรศแบบนั้นสักทีสายตาทุเรศอะไรกันก็แค่สงสัยเฉยๆเดี๋ยวนะคุณบอกว่ามอไซค์ของเหยียดหญิง ใช่แล้วคุณหนูขี่มอไซค์เป็นงานอดิเรกเลยล่ะคุณหนูดูเหมือนว่าจะอ่อนหวานแต่กิจกรรมที่ชอบ hardcore สุดๆคุณเป็นแฟนของคุณหนูเหยียดหญิงเหรอท่าทางดูโสโครก คุณเป็นแม่ของเหยียดหญิงหรือไงนิสัยกับท่าทางถึงได้ดุนัก ไม่แปลกที่เป็นเศรษฐีไหม <laughs> ไม่มีใครสั่งสอนผมสัญญีครับ เห็นว่าคุณเป็นห่วงเรื่องการเรียนของเหยียดหญิงมากถ้าอย่างนั้นที่เธอชอบผมคุณเป็นเพราะว่าคุณผู้หญิงสั่งสอนมาแน่เลยใช่ไหมครับนั่นแดกดันคุณผู้หญิงเหรอที่คุณหนูสนใจเพราะว่าในโรงเรียนไม่มีใครสนใจต่างหากฉันตั้งใจให้เหยียดหญิงอ่ะย้ายโรงเรียนคนอย่างนายจะต้องไม่ได้เข้าใกล้ลูกสาวฉันอีก แม่คะซุนหัวบอกว่านายมาหาฉันอายี่ไม่ใช่เรื่องของเธอกลับห้องไปซะฉันกำลังสั่งสอนให้เด็กนี่อยู่ ทำอะไรของนายนะปล่อยหญิงเดี๋ยวนี้นะผมไม่มีทางปล่อยหรอกทั้งชีวิตนี้ คนอย่างผมรู้ตัวดีผมไม่ได้จะใจจะทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกหรอก แต่วันนี้ วัตถุประสงค์ของการมาที่นี่มีอยู่อย่างเดียว คือการหนีไปกับเหยียดหญิง บ๊ายบายแล้วกันนะครับ บ้าเอ้ยยืนบื้ออยู่ทำไมล่ะรีบตามไปสิขอโทษค่ะคุณผู้หญิงฉันตั้งครรภ์อยู่ค่ะคงไม่ดีถ้าจะใช้แรง ปะปะพวกนายวางแผนมาแล้วงั้นเหรอฟุบฟุบฟุบ รีบขึ้นรถแล้วซุนหัว ฉันรอให้เขามาช่วยเองแต่ซุนหัวเพิ่งได้รับใบขับขี่มาที่ที่แล้วเอง ใบขับขี่ครั้งแรกน่ะต้องเหยียบคลัตช์ด้วยเท้าซ้าย ไปวู ฟิว ปุ๊บ อ่านี่มัน เอาตัวคุณหนูเหยียดหญิงกลับมาครับครับ ฟิวฟิวอ่าแย่แล้ว